เอาเลยครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องMalakaiCatGame วันนี้ทุกท่านนะครับก็อยู่กับรายการ Universe Sandbox มันบ้ามากเลยนะครับรายการนี้เราจะมาทดลองเกี่ยวกับเรื่องดวงดาวกันนะครับสำหรับท่านผู้ชมคนไหนนะครับมีอะไรที่อยากให้ผมทำคอมเมนต์กันไปได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมใส่แฮชแท็กมันบ้ามากไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่ใส่แฮชแท็กมันบ้ามากเนี่ยผมจะอ่านข้ามไปเลยนะครับเมื่อเราพร้อมกันแล้วเนี่ยเรามาดูความบ้าที่ได้รับเลือกกันในสัปดาห์นี้เลยดีกว่านะครับความบ้าที่ได้รับเลือกในสัปดาห์นี้นะครับจากคุณ ชูก้านะครับบอกว่าถ้าจักรวาลมีแต่โลกจะเป็นยังไงแฮชแท็กมันบ้ามาก ได้เลยนะครับถ้าเกิดทั้งจักรวาลไม่มีอะไรเลยนะครับมีเพียงแต่ความว่างเปล่านะครับแล้วมีโลกอยู่เพียงอันเดียวเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันโดยการง่ายๆมากนะครับเราแค่เอาโลกมาแปะไว้แบบนี้แล้วเราก็ดูความเป็นไปของมันนะครับรอบข้างไม่มีอะไรเลยนอกจากโลกใบเดียวเท่านั้นนะครับเราก็ค่อยๆเร่งความเร็วแล้วก็ดูความเปลี่ยนแปลงของโลกไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้โลกก็ยังโคจรได้อยู่เมื่อเวลาผ่านไปเนิ่นนานเนี่ยจะสังเกตได้ว่าน้ำแข็งด้านบนนะครับค่อยๆคลืบคลานลงมาด้านล่างและโลกนะครับก็พบกับความเย็นเนื่องจากไม่มีดาวเคราะห์ให้ความร้อนนะครับเข้าสู่ยุคน้ำแข็งนะครับอาจจะยังมีสิ่งมีชีวิตอยู่รอดได้บ้างนะครับเพราะว่ายังมีน้ำอยู่แต่ถ้าเกิดเวลาผ่านไปเนิ่นนานขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะครับโลกของเรานะครับก็จะเข้าสู่การแช่แข็งและกลายเป็นก้อนน้ำแข็งที่ลอยอยู่ในอวกาศเท่านั้นนะครับนี่ก็คือผลลัพธ์นะครับถ้าเกิดโลกของเราเลยครับอยู่ ดวงเดียวท่ามกลาง จักรวาลโดยที่ไม่มีสิ่งใดเลยนะครับแล้วก็จะไม่มีแสงสว่างด้วยหน้าตาก็จะประมาณนี้ดำๆมองไม่เห็นนะครับแต่นี้เขาจำลองมาเพื่อให้เราสามารถมองเห็นพื้นผิวได้แต่จริงๆแล้วแม้แสงสว่างจะไม่มีก็จะเห็นเป็นมืดๆแบบนี้แทนนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้สั้นๆนะครับแต่ได้ใจความหวังว่าจะสนุกกันและเห็นอะไรหลายๆอย่างแล้วก็เสริมสร้างจินตนาการกันนะครับหวังว่าท่านผู้ชมจะสนุกกันเนอะดูจบแล้วนะครับก็ตั้งใจเรียนกันนะครับไม่แน่ใจว่าปิดเทอมกันหรือยังนะฮะถ้าปิดเทอมแล้วก็ไปดูคลิปอื่นๆในช่องมะละไก่แคทเกมได้เลยครับมีอีกหลายวิดีโอที่สนุกและก็น่าสนใจอย่าลืมไปตามดูกันนะครับเอาละท่านผู้ชมครับนี่ก็คือทั้งหมดของวันนี้นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบรายการนี้นะครับสามารถกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้นะครับหรือถ้าท่านผู้ชมไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆในช่องของเราเนี่ยสามารถกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกันไว้ได้เลยนะครับเมื่อผมลงคลิปเนี่ยมันจะไปแจ้งเตือนในหน้าจอท่านผู้ชมไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับสำหรับรายการ Universe Sandbox มันบ้ามากวันนี้ไปแล้วกราบสวัสดีครับ